เมื่อเข้าที่เตรียมตัวนั่งกันเรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่ เพิ่งมาใหม่นะก็ ในกลุ่มที่มาร่วมกันนั่งณขณะนี้ จำนวนเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็คงจะมีความหลากหลายของ ระดับ การปฏิบัติที่แตกต่างกัน สำหรับผู้ที่ เข้าใจวิธีการปฏิบัติอย่างชำนิชำนาญอยู่แล้ว นะก็ปฏิบัติตามที่ตนเองถนัดไป สำหรับผู้ที่เบื้องต้น ยังอาจจะยัง ไม่ค่อยได้มีเวลามาปฏิบัตินะก็ ปรับท่านั่งของตนเองให้ ผ่อนคลายนะ ประคองให้แผ่นหลังตั้งตรงไว้ตลอดเวลา นะลำคอตั้งตรง คลายความตึงเครียดในร่างกายทุกส่วน นะเราจะนั่งสมาธิ เป็นเสมือนหนึ่งเรากำลังจะพักผ่อน กำลังจะปรับจิตใจของเราให้เข้าสู่โหมดแห่งความเป็นทิพย์ นะ เราดำรงชีวิตอยู่ในทางโลกนะเราคลุกคลีกับเรื่องโลกโลกมามากแล้ว นะจากนี้ไปนะเราทำจิตของเราให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์กันบ้างนะ จิตที่จะ เข้าสู่ความสงบที่เป็นสมาธิเป็นสัมมาสมาธิเนี่ย อาจจะเป็นจิตที่มีความสุขนะ จิตที่ใกล้กับสมาธิก็คือจิตที่มีลักษณะของความสุขนะเพราะฉะนั้นให้พวกเรา ปรับท่านั่งให้มีความสุขสบาย นะแล้วก็เราจะนั่งสมาธิด้วยความผ่อนคลายไม่ตึงเครียด เราจะมาหาจุด สมดุลของร่างกายและจิตใจ นะ เราเครียดกับทางโลกมาเยอะแล้วนะในทางธรรมเราก็จะไม่เครียดอีก นะพระพุทธองค์นะไม่ต้องการให้เรา เดินในทางสายที่ตึงจนเกินไป นะแต่ก็จะไม่หย่อนจนเกินไป นะ ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะทางสายกลาง นะเป็นทางที่ เดินมาเดินตรงเข้าสู่มรรคผลนิพพาน เป็นทางเดียวนะเป็นทางเดียวเท่านั้นที่พวกเราจะเดินเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ นะถ้าใครก็ตามเนี่ยสามารถประคองจิตใจ ให้มีความเป็นกลางอย่างแท้จริง ตลอด นะ ตลอดเวลาเนี่ย ด้วยความมีสัมมาสตินะมีสัมมาทิฏฐิความเข้าใจที่ถูกต้อง นะมีความคิดเห็นดำริที่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา มีศีลที่สมบูรณ์เป็นสัมมาวาจา นะมีการกระทำนะที่สมบูรณ์เป็นสัมมากัมมันตะ ประกอบอาชีพที่ไม่คดโกงไม่ผิดไม่พลาดไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเป็นสัมมาอาชีวะ มีความเพียรพยายามนะละความชั่ว นะ เจริญแต่ความดีงามทั้งหลายเป็นสัมมาวายามะ มีการเจริญสติตั้งมั่นเป็นสัมมาสติ เมื่อรวมทุกสิ่งทุกอย่างสัมมา สัมมามรรคทั้งเจ็ดแล้วจะรวมลงเป็นสัมมาสมาธิได้ นะเมื่อลงทุกอย่างรวมตัวเป็นสัมมาสมาธิจิตมีความตั้งมั่นเป็นกลางจิตสามารถรวมเป็นหนึ่งได้เนี่ย นะจิตก็จะเดินเข้าสู่เส้นทางอริยมรรคโดยได้ไม่ยากนัก นะ ฉะนั้นเส้นทางสายกลางนี้เราจะต้องปรับให้ให้เป็นกลาง ทีนี้ความเป็นกลางเนี่ย บางคนก็ แต่ละกลางของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะอย่างที่วันก่อนได้เคยพูดไปถึงปฏิปทาสี่อย่างนะวันนี้ขอทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าในวันนั้น ปฏิปทานะอริยมรรคเนี่ยเหมือนถนนเส้นใหญ่ ปฏิปทาอาจจะเป็นเหมือนลานเป็นลู่เป็นเป็นรูเป็นลู่ที่แบ่งเป็นสี่ช่อง ช่องแรกเนี่ยสำหรับผู้ที่เดินทางค่อนข้างลำบากนะปฏิบัติลำบาก แล้วก็ค่อนข้างเดินช้า นะ ลู่ที่สองสำหรับปฏิบัติลำบากแต่ก็เดินเร็วหน่อย ถึงมรรคผลนิพพานได้เร็ว ลู่ที่สามสำหรับผู้ที่ปฏิบัติ ง่าย นะแต่ก็จะช้าหน่อย ลู่ที่สี่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติง่ายด้วย นะแล้วก็ ไปได้เร็วด้วยนะ ซึ่งแต่ละลู่แต่ละช่องเนี่ย ต้องอยู่บนอริยมรรคทั้งแปดให้ครบนะ แต่ว่าแต่ละลู่เปรียบเสมือนลู่วิ่งแล้วกันนะ ลู่วิ่งของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมีบาปอกุศลที่เคยทำมามากในอดีตชาติเนี่ย จึงทำให้เส้นทางของตัวเองค่อนข้างขรุขระ นะเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคจึงทำให้เราต้องเดินในทางที่ลำบาก นะก็จะจัดอยู่ในประเภทของทุกขาปฏิปทาทั้งหลายนะบุคคลที่เดินทางลำบากเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่า ในอดีตเราอาจจะสั่งสม บาปอกุศลนะสั่งสมวิบากกรรมมาเยอะ นะกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเรามันจะมากกว่าคนอื่น นะจึงทำให้ลู่วิ่งของเราเส้นทางของเราอาจจะมีอุปสรรคเยอะหน่อยนะ เส้นทางที่ ลู่วิ่งของผู้ที่เดินลำบากเนี่ยก็ต้องทำใจนิดหนึ่งว่าอดีต ที่ผ่านมาในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันที่เป็นอดีตก็ดีเนี่ย เราอาจจะ สั่งสมสิ่งที่เป็นเครื่องเศร้าหมองมาเยอะ นะมันจึงทำให้เวลาเรามานั่งสมาธิทำความดีอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ย จึงสงบได้ยากนะกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย การนั่งสมาธิของคนที่เดินสายลำบากเนี่ยอาจจะเป็นจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวช่วยเยอะหน่อย นะมานั่งหลับตาดูลมหายใจพุทโธพุทโธเนี่ย มันอาจจะมีความทุกข์มากอาจจะมีโดนกิเลสราคะโทสะโมหะเนี่ยดึงออกไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าปฏิบัติมานานแล้วไม่ก้าวหน้า นะ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มที่มีอุปสรรคเยอะแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้สัมมาสังกัปปะช่วย นะต้องถ้าถ้าช่วงไหนจิตใจถูกราคะ กามราคะกำหนัดเนี่ยครอบงำนะหรือว่าติดอกติดใจในสิ่งต่างๆทางโลกมากเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ความคิด ในทางตรงกันข้ามเช่นพิจารณาอสุภะ ให้เห็นนะเป็นสิ่งปฏิกูลให้ร่างกายเนี่ย ให้มองเห็นว่าร่างกายมันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะอย่างที่เมื่อกี้เราสวดไป นะหรือว่าแยกให้เห็นว่าแต่ละอวัยวะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยของที่ มันต่างคนต่าง มีแต่ ของสกปรกทั้งนั้นเลยมาอยู่ในร่างกายนะหรือพิจารณาอาหารให้เป็นของสกปรกว่ากินเข้าไปแล้วเป็นอุจจาระ นะเป็นปัสสาวะนะ นะหรือว่าหาอุบายยังไงก็ได้ที่จะคิดพิจารณาเพื่อให้จิตเรามัน เบาบางนะเบาบางบรรเทาจากกิเลสที่มันหนักหนานัก นะ หรือว่าคนที่มีโทสะมากก็ต้อง พิจารณาความตายนะพิจารณาถึงว่าเราก็ต้องตายคนอื่นเขาก็ต้องตายจะไปโกรธกันทำไม นะหรือว่าพิจารณาถึง ว่าสัตว์โลกเนี่ยต่างคนต่างก็ควรจะมีเมตตาต่อกันนะ เรา เรารักตัวเองยังไงคนอื่นเขาก็รักตัวเขาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรามารักกันดีกว่ามีเมตตา นะ หรือว่าถ้าเป็นผู้ที่ หลงมากๆเป็นผู้ที่วันๆหนึ่งไม่ค่อยมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะก็ต้องฝึกใหม่ต้องมาใช้สติในชีวิตประจำวันฝึกลมหายใจดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ หรือว่าใช้พุทธานุสตินะพุทธานุสติก็เป็นเครื่องสำหรับคนที่ชอบหลง ทีนี้ <coughs> ฝ่ายทุกขาปฏิปทาเนี่ย อาตมาคิดว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยควรฟังธรรมะของหลวงตามหาบัวนะท่านท่านยอมรับว่าท่านเป็นทุกขาปฏิปทา ท่านจะสอนไว้ละเอียดเลยนะโยมสามารถหาฟังได้ธรรมะของหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านเดินสายทุกขาปฏิปทามานะท่านใช้เวลานานนะกว่าจะ ข้ามอะไรอะไรต่างๆของท่านได้เนี่ยท่านใช้เวลานานมาก แต่ท่านก็ผ่านจนสำเร็จจนได้นะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ แนะนำให้ นะฟังธรรมะของท่าน ทีนี้มาฝ่ายสุขาปฏิปทา นะผู้ที่จะเดินเส้นสายสุขาปฏิปทาปฏิบัติสบาย นะปฏิบัติสบายจะเร็วหรือช้าก็แล้วแต่เนี่ย จะเป็นกลุ่มคนที่ ปฏิบัติมานั่งสมาธิภาวนาด้วยความรู้สึกว่ามีความสุขนะมานั่งมามานั่งหลับตาดูลมหายใจเนี่ย จะรู้สึกว่ามีความสุขเกิดขึ้นนะมาสวดมนต์จิตใจมันก็สงบขึ้นมาได้ละพอมานั่งสมาธิต่อเนี่ยจิตใจมันก็สงบลงได้ไม่ยากอาจจะไม่สงบลึกนัก แต่ก็เรียกว่าไม่ฟุ้งซ่านมากนะพอที่จะประคับประคองให้จิตเนี่ยเกาะอยู่กับลมได้อยู่เรื่อยๆเนืองๆนะไม่ถูกความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าเรื่องราวต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆดึงไปจนเกินไป นะจิตพอที่จะแตะสัมผัสถึงความสว่างของจิตได้บ้างแล้ว นะกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย เรียกว่าเราอยู่บนลู่ของ ลู่ลู่วิ่งของฝ่ายสุขาปฏิปทาได้ นะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย ไม่จำเป็นที่ต้องไปคิดพิจารณาอะไรให้มากแล้ว เราสามารถที่จะเดินเส้นทางสุขาปฏิปทาได้เลยเส้นทางสัมมาสมาธิสัมมาสติได้เลยนะสามารถที่จะ ใช้สติของเราเนี่ยอยู่กับลมที่เข้าและออกนะรู้ลมที่เข้าและออกอย่างติดต่อต่อเนื่อง ฝึก ให้จิตเนี่ยจดจ่ออยู่กับลมที่เข้าและออกเมื่อรู้สึกตัวเมื่อไหร่ที่เผลอไปก็ดึงกลับมา ดึงกลับมาเรื่อยๆดึงกลับมาบ่อยๆจนติดต่อติดต่อกันเนี่ยจิตมันก็จะเริ่ม รวมตัวกันเข้ามานะอาจจะต้องใช้เวลา พอสมควรสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่สำหรับคนที่มีเวลาเต็มที่เนี่ย ถ้า รู้ตัวว่าเป็นสุขาปฏิปทาแล้วเราก็ ปฏิบัติเต็มที่เลยโยมเดินยืนเดินนั่งนอนสลับกันดูลมหายใจตลอดเวลา ยืนสลับนั่งยืนสลับนั่งเนี่ยจิตจะรวมเป็นสมาธิเป็นฌานได้อย่างไม่ยากนัก นะไม่ต้องไปคิดพิจารณาอะไรแล้วนะเราจะคิดพิจารณาก็ต่อเมื่อจิตเราถูก ราคะโทสะโมหะครอบงำจนเราไม่สามารถปฏิบัติได้อันนั้นค่อยไปคิดพิจารณาทีหลัง นะแต่ถ้าจิตเรามันสามารถแตะอารมณ์ของสมาธิได้บ้างแล้ว มาดูลมอย่างเดียวเลยโยม นะแล้วโยมจะไปได้เร็วนะทำจิตให้เป็นสัมมาสมาธินะจิตที่เป็นสัมมาสติและเป็นสัมมาสมาธิ นะมันจะมีกำลัง เพิ่มขึ้นมาทำให้อริยมรรคข้ออื่นๆมันสนับสนุนซึ่งกันและกันไปทั้งหมดเลย นะถ้าเรามีความก้าวหน้าในการปฏิบัติสัมมาสติสัมมาสมาธิเรื่อยๆเนี่ย จิตมันก็จะไป มีกำลังพอที่จะไปควบคุมสัมมาวาจานะเวลาเราไป เจอใครเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย กำลังของสมาธิกำลังของสติมันก็จะคุมเองคุมให้สัมมาวาจามันไม่บกพร่องไปนะมีสติปิดกั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปได้ หรือสัมมากัมมันตะเหมือนกันนะมีกำลังของสติและสมาธิป้องกันไม่ให้เราลงมือลงไม้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องออกไปนะแล้วก็จะมีปัญญามากพอที่จะเลือกอาชีพที่ถูกต้อง นะเลือกอาชีพที่จะเป็นสัมมาอาชีวะได้นะเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมมาสัมมากัมมันตะ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเนี่ยมันจึงค่อยๆถูกขัดเกลาด้วยสัมมาสติและสัมมาสมาธิเป็นลำดับลำดับไป จนวันหนึ่ง นะวันหนึ่งที่โยมทั้งหลายสามารถทำมรรคทั้งแปดให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์พร้อมนะ โยมก็จะสามารถเดินเข้าสู่ความเป็นกลางของจิตได้อย่างแท้จริง เมื่อจิตถึงจุดแห่งความเป็นกลางอย่างแท้จริงแล้วสัมมาสมาธิก็จะเต็มบริบูรณ์นะจิตก็จะรวมเด่นดวงตั้งมั่นเป็นปฐมฌานขึ้นมาเองนะเป็น จิตจะรวมเป็นเอกคตารมณ์นะทั้งๆที่เราจดจ่ออยู่กับลมเข้าออกติดต่อต่อเนื่องนี่แหละนะจิตมันก็จะเกิดความรวมตัวกันเข้ามานะมีความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานเกิดขึ้นในจิตนะมีความเขาเรียกว่าปีตินะมีอาการต่างๆในทางจิตปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะ อาการของปีติก็มีหลากหลายนะบางคนมีอาการตัวใหญ่ บางคนมีอาการขนลุกขนพองมีอาการ ตัวเล็กบ้างบางทีมีอาการเหมือนมดไต่ตอมตามร่างกาย สารพัดรูปแบบของอาการที่เกิดปีติขึ้นมานะเมื่อเกิดลักษณะของปีติขึ้นมาแล้วนะ ให้เรารู้ทันจิตที่เกิดปีตินะแล้วก็ รู้ทันแล้วก็ไม่ต้องไปเกิดความยินดีพอใจกับปีติที่เกิดขึ้นนะให้รู้ว่า ปีติมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็จะต้องดับไปเป็นธรรมดานะให้เรารักษาใจให้เป็นกลางเอาไว้ แล้วจิตมันก็จะเดินต่อไปนะประคองจิตให้อยู่กับลมนิ่งๆไปนี่แหละ จิตมันก็จะข้ามปีติไปปีติก็จะเปลี่ยนเป็นความสุขที่เกิดขึ้นมาเป็นความสุขอันละเอียดเป็นความสุขจากสัมมาสมาธิเป็นความสุขที่ เหนือกว่าความสุขจากกามคุณทั้งปวงนะโยมถ้าใครได้สัมผัสสุขจากสมาธิแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นสุขที่ไม่สามารถซื้อหาด้วยเงินทองไม่หาไม่สามารถไปซื้อหาได้ตามศูนย์การค้านะไม่สามารถซื้อหาได้จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใดๆได้เลยนะเป็นสุขที่เกิดขึ้นในใจเป็นความสุขอันละเอียด นะเป็นความสุขในใจลึกๆนะเป็นความสุขที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้พวกเราทุกคนเนี่ย รู้ให้ถึงให้ได้นะไปถึง พระองค์บอกว่าให้เราอย่ากลัวสุขอันเกิดแต่สมาธิ ให้เราปฏิบัตินะเพื่อให้ถึงความสุขอันเกิดแต่สมาธิให้ได้ นะเมื่อโยมสามารถที่จะรู้ถึงสุขอันเกิดแต่สมาธิ นะจิตมันก็จะ มีความเด่นดวงขึ้นมาเป็นเอกคตารมณ์เต็มดวงนะโยมก็จะสามารถรู้ได้เองนะเป็นปัจจตังสามารถรู้ได้เองเลยว่าขณะนี้จิตมีความเป็นหนึ่งแล้ว ความเป็นหนึ่งแล้วหมายความว่ามันไม่วิ่งออกไปแล้วนะ ลิงตัวที่เคยวิ่งไปวิ่งมาเกาะกิ่งนั้นกิ่งนี้เนี่ยพอถึงจุดที่เป็นเอกัคคตารมณ์แล้วเนี่ยจิตจิตลิงตัวนี้มันก็จะมานั่งนิ่งอยู่ต่อหน้าโยมนี่แหละแล้วมันก็จะมีความสว่างอยู่ตรงหน้าโยมนี่แหละนี่แหละคือเอกัคคตารมณ์นะเป็นการสัมผัสสมาธิในขั้นปฐมฌานขั้นแรก นะทีนี้ ตัวสัมมาสมาธิเนี่ย จะมีความแตกต่างจากสมาธิของพวกฤาษีชีไพรอยู่นะจุดที่แตกต่างกันตรงที่ว่าเมื่อโยมสัมผัสถึงสัมมาสมาธิที่เป็นปฐมฌานของสัมมาสมาธิเนี่ย โยมจะรู้สึกตัวอยู่นะลมหายใจจะไม่หายไปไหน ร่างกายจะยังอยู่ครบบริบูรณ์นะจะมีความรู้สึกว่าร่างกายยังอยู่นิ่งอยู่ตรงนี้อยู่กับตัวเองนี่แหละนะยังรู้สึกลมที่เข้าและออกอยู่ยังมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นตามร่างกายด้วย นะนี่คือสัมมาสมาธิเราจะไม่ไม่ทิ้งร่างกายไปนะไม่เหมือนกับสมาธิที่เป็นของพวกฤาษีชีไพรที่เขาไปเพ่ง เพ่งสีบ้างเพ่งอะไรต่างๆบ้าง อันนั้นจิตมันจะออกไปอยู่ข้างนอกมันก็จะไม่สามารถหรืออาจจะพอจะรู้ถึงกายได้บ้างแต่ว่าอารมณ์ที่เป็นตัวกำหนด ตัวตัวเพ่งสมาธิของเขาเนี่ยมันอยู่นอกกาย นะพอมันอยู่นอกกายปุ๊บเนี่ยมันก็จะสูญเสียความรู้สึกของร่างกายไปอันนั้นจะไม่ใช่ทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เราเดิน นะเพราะฉะนั้นอาตมาจึงแนะนำสอนในเรื่องของ อานาปานสติเป็นเป็นเบื้องต้นเป็นทางเดินนะเป็นทางเดินที่เราจะต้อง ใช้ไปตลอดนะใช้ไปตลอดจนขั้นสุดท้ายเลยโยมอานาปานสติทิ้งไม่ได้นะเป็นบันไดขั้นแรกนะและเป็นบันไดที่เราจะต้องคอยหมั่นมาดึงจิตของเราให้มาเกาะให้มีความรู้สึกอยู่ที่ลมอยู่เนืองๆนะ สติเนี่ยเราจะวนเวียนอยู่ในฐานทั้งสี่อย่างเท่านั้น นะ ร่างกายอย่างหนึ่ง นะความรู้สึกของร่างกายอย่างที่สอง แล้วก็จิตนะจิตเป็นอย่างที่สามแล้วก็ธรรมธรรมก็คือ สิ่งที่ผุดขึ้นมาในจิตนั่นแหละนะเราจะ <coughs> เดินอยู่ในฐานทั้งสี่นี้เท่านั้นนะเราจะไม่ให้จิตของเราสติของเราเนี่ยออกไปนอกฐานทั้งสี่อย่าง นะถ้าพวกเราหวังความเจริญก้าวหน้าคือมรรคผลนิพพานแล้วสี่อย่างนี้จะทิ้งไปไม่ได้เลยจะสลับกันไปสลับกันมาก็ต้องให้อยู่ในสี่ฐานนี้เท่านั้น นะ ฐานกายเราใช้ลมเป็นฐานเบื้องต้นนะเดินอยู่ที่ลมไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อลมมันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเนี่ยจะเกิดความรู้สึกเราจะสัมผัสถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็ให้ เปลี่ยนจากการรู้ลมไปรู้ที่ความรู้สึกนั้นเลยนะบางทีบางคนรู้สึกที่ปลายจมูกยิบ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 เป็นคันๆอะไรนั่นแหละโยมของดีนะเราใช้ความรู้สึกตรงนั้นแหละ รู้รู้ไปรู้ด้วยจิตที่เป็นกลางนะรู้ว่ามันมีมีอยู่แล้วมันก็ตั้งอยู่ นะรู้อย่างสบายๆรู้เฉยๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมันนะไม่ต้องไปเกาไม่ต้องอะไรดูมันเฉยๆ นะหรือบางคนรู้สึกปวดเมื่อยร่างกาย ของดีโยมเนี่ยของดีให้รู้ไปเลยว่าร่างกายมีความปวดเมื่อยเกิดขึ้นเนี่ยให้จิตมันวนเวียนอยู่กับความรู้แบบนี้นะแล้ว ถ้าโยมสามารถวางจิตเป็นกลางกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นทุกชนิดได้ นะแล้วสามารถผ่านมันไปได้ด้วยจิตที่เป็นกลางเฉยๆเนี่ย โยมจะได้ปัญญา โยมจะได้ปัญญาเห็นความจริงว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนะซึ่งถ้าเราเห็นอย่างติดต่อต่อเนื่องเนี่ยจะเห็นแล้วมันเกิดแล้วมันดับไปต่อหน้าต่อตา จุดที่เห็นมันเกิดและดับต่อหน้าต่อตานี่แหละเราได้สะสมปัญญาในส่วนที่เป็นปรมัตถธรรม ในส่วนที่เป็นปัญญาปัญญาขั้นละเอียดปัญญาขั้น ที่จะไปตัดกิเลสในส่วนลึกได้นะเป็นการสะสมปัญญาที่ทีละเล็กทีละน้อยเห็นความเกิดดับของความรู้สึกเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ละโยม ตัวนี้แหละปัญญาของจริงปัญญาของแท้ปัญญาที่จะตัดกิเลสได้จริงๆ นะบางคน <coughs> มันต้องเริ่มขึ้นจากของหยาบก่อนนะบางคนจากหยาบก็ไปเรื่อยๆใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆก้าวหน้าก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยจากความหยาบมันก็จะเปลี่ยนเป็นความละเอียดละเอียดขึ้นไปจนสามารถเห็นถึง สภาวะธรรมอันละเอียดขึ้นนะซึ่งบางคนอาจจะเคยสัมผัสมาแล้วนะจิตเมื่อสัมผัสถึงสภาวะธรรมอันละเอียดก็จะไม่สงสัยเราก็จะดูเหมือนเดิมดูสภาวะธรรมอันละเอียดที่เกิดและดับเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา นะถ้าโยมสามารถวางจิตเป็นกลางดูมันเฉยๆดูมันเกิดและดับเกิดและดับไปเนี่ย โดยชำเลืองจิตอยู่เนืองๆว่า จิตเรามันไปหลงยินดีไหม นะบางคนส่วนใหญ่เจอสภาวะธรรมละเอียดใหม่ๆเนี่ยจิตมันไปหลงยินดีกับสภาวะธรรมนั้นก็ ก็ไม่เป็นกลางละมันจะโน้มเอียงไปข้างฝ่าย ติดอกติดใจเพลิดเพลินยินดีนะถ้ารู้ไม่ทันมันก็จะไปเพิ่มพลังความติดติดอกติดใจเข้าไปนะเพิ่มพลังความสกปรกของจิตเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้น ถ้ารู้ทันก็ปรับปรับสมดุลก็ดึงกลับมาอย่าให้มันไปติดอกติดใจ นะ ถ้าโยมสามารถที่จะ รักษาความเป็นกลางในขั้นนี้ต่อได้อีกเนี่ย รักษาความเป็นกลางของจิตได้แม้กระทั่งสภาวธรรมอันละเอียดโยมก็จะผ่านไปขั้นหนึ่งจะเห็นสภาวธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมล้วนๆผุดขึ้นในจิตลึกๆข้างในนะเป็นสภาวธรรมที่ไม่มีภาษาเลยจะไม่เหลือภาษาเหลืออยู่แล้วจะสิ่งจะมีแต่สิ่งที่เกิดและดับเกิดและดับยิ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 บอยู่ภายในนะมันจะอยู่ในจิตอยู่ในกายนี่แหละไม่ไม่หนีไปไหนนะใครที่ไปถึงขั้นนั้นก็จะรู้เองนะว่าสิ่งที่ทำที่เหลืออยู่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นรู้แต่ความเกิดดับรู้แต่ความเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาและจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางเป็นสัมมาสมาธิเป็นอริยมรรคครบมีทั้งแปดองค์เนี่ยมันจะค่อยๆตัดกิเลสไปโดยทีละเล็กทีละน้อยเองโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดพิจารณาอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่เดินสาย สุขาปฏิปทาแบบนี้เนี่ยจะไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดที่เป็นสมมุติบัญญัติอีกแล้วนะ นะเว้นแต่เราถูกกิเลสครอบงำในบางครั้งบางคราวอันนั้นเข้าไปช่วยมันคิดบ้าง นะก็อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเอาไว้สำหรับ หลายๆรูปแบบของญาติโยมที่มาอยู่กันตรงนี้นะก็คงจะมีแตกต่างกันตามอุปนิสัยเราก็ดูตัวเองว่าเราอยู่ในลู่ไหนอยู่ในลู่วิ่งเส้นไหนอย่าข้ามลู่นะบางคนบางคนยังอยู่ในลู่ขรุขระอยู่แล้วกระโดดไปข้ามขั้นเร็วมันก็ไม่ได้มันก็จะ มันก็จะไม่ทันเพื่อนแล้วมันก็จะรู้สึกอึดอัดไปเองนะเพราะฉะนั้นอยู่ในลู่ของตัวเองข้ามให้ได้ก่อน ข้ามอุปสรรคของเราให้ได้ก่อนแต่ละคนไม่เหมือนกัน <coughs> รู้ตัวเองว่าเราติดตรงไหนแล้วก็ข้ามของตัวเองไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะไปเดินไปบรรจบอยู่ตรงเส้นทางเดียวกันทุกคนไม่มีไม่มีแตกต่างกันจุดสุดท้ายต้องไป <coughs> ต้องไปรวมกันอยู่ที่เส้นเดียวนะอริยมรรคต้องครบทั้งแปดประการสมบูรณ์ไม่มีไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้ <coughs> เพราะฉะนั้น <coughs> ต่อนนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่นะ ดูลมหายใจเป็นเครื่องมือในการเจริญสติในการเจริญสัมมาสติก้าวไปสู่สัมมาสมาธินะทำมรรคทั้งแปดให้บริบูรณ์ด้วยจิตที่มีความตั้งมั่นเป็นกลางรู้ตื่นเบิกบานตามที่ได้เคยปฏิบัติกันสืบๆมาตั้งใจนะแต่ไม่ตั้งใจจนเกิดไม่ตั้งจนเกินไปนะ เราจะไม่จะเราจะไม่เพ่งพยายามจนเกินไปเราจะใช้ความพอดีพอดีปฏิบัติด้วยความสุขปฏิบัติด้วยความรู้สึกผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลาชำเลืองดูจิต บ่อยๆดูว่าจิตเรามันโน้มเอียงไปข้างติดอกติดใจอะไรไหมหรือว่า ชำเลืองดูว่าจิตเรามันไปเคร่งเครียดจนเกินไปไหมนะถ้าตึงเกินไปก็ผ่อนลงมานิดนึงถ้าหย่อนเกินไปก็ เพิ่มความเพิ่มความตื่นตัวขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะอย่างนี้แหละการปฏิบัติไม่มีอะไรมากโยมรักษาอยู่แค่นี้นะ จากนั้นใช้ใช้เวลาต่อไปจากนี้ไปปฏิบัติจนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดไว้ต่อไป